มรุษนะครับ ท่านรองพิพัฒน์เตชะบุญ มาร่วม แถลงข่าวกับพวกเราด้วยนะครับโดยเป็น ผลงานของกองกำกับการสองโดยท่านประพันธ์แสงทองฟ้านะครับรอง ผู้บังคับการฝ่ายปราบปรามแล้วก็ท่านผู้กำกับยุทธภูมิก็ไปพบเหยื่อที่ที่แจ้งมานะครับเป็นหนึ่งในสาม รายที่ที่ตกเป็นเหยื่อก็ได้ เข้าทำการจับกุมนะครับเจ้าของเรือว่าบอกว่าพบนายชูวัฒน์นะครับแสงพิทักษ์ซึ่งเป็นปลายเรือ โชครัตนปรีดาสิบ หกนะครับ แล้วก็นาย คุณพจน์นะครับสิริสวัสดิ์ก็เป็นปลายเรือของ เรือกนกโชคสองนะครับ แล้วในกรณีที่ที่ที่เหยื่อได้พาไป ยังที่บ้านที่ถูกกักขังก็พบนางโซนะครับซึ่งเป็นชาวพม่า คนไหนชื่อโซครับ ชื่อโซนะครับ ก็พยายามหลบหนีนะครับซึ่งเป็นบ้านที่ เหยื่อได้ได้ชี้ว่าเป็นที่กักขังนะครับส่วนนะครับ จากเหยื่อก็รับทราบว่าจะมีในหน้า เป็นชาวพม่านะครับนำพา บุคคลต่างด้าวชาวพม่าทั้งหมดส่วนใหญ่ก็จะมาทางแม่สอดนะครับแล้วก็มา ทำงาน แรงงานประมงก็จะมาพัก
พามาผู้หญิงพามา มาให้หนู
ให้เราจอง
มาให้หนูหนูเข้าไป ที่เจ้าของเลยเขาบอกหนูว่า อ่าช่วยอ่า
กรมมนุษย์นะครับ ให้ความช่วยเหลือแก่บุคคลดังกล่าวเนี่ย ในเรื่องของที่อาหารที่พักการรักษาพยาบาลการบำบัดทางฟื้นฟูทางจิตใจร่างกายและจิตใจ รวมถึงการให้การฝึกอบรม หรือว่ารวมถึงการช่วยเหลือทางกฎหมายและส่งกลับไปภูมิลำเนาของเขานะครับอันนี้
ไปด้วยนะครับ มีอะไรท่านผู้ข่าว ออกปอโต้ ก็นะ